กลิ่นสงครามที่แถวริมโขงเริ่มโชยมาอีกแล้วครับคุณผู้ฟังครับ จู่ๆก็มีเครื่องบินพันธมิตรรัสเซีย ขนอะไรบางอย่างบินตรงดิ่งเข้ามาที่กัมพูชา ทั้งที่เพิ่งจะมีข้อตกลงหยุดยิงไปได้ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ
ข่าวรายงานเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวทางอากาศที่น่าจับตามาก เพราะเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาแบบปกติ แต่มีพิรุธหลายอย่าง จนคนเขาตั้งข้อสงสัยกันทั้งบางค่ะ
ประเด็นคือทำไมต้องบินอ้อมทำไมต้องหลบเลี่ยงน่านฟ้าไทย แล้วข้างในเครื่องบินลำเบ้อเริ่มทึ่มนั่นขนอะไรมากันแน่ครับ นี่คือสิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามครับว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงรู้เรื่องนี้หรือยัง ปล่อยให้บินเฉียดบ้านเราไปแบบนี้ได้ยังไง
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่น่าคิดมากค่ะว่าทำไมต้องเจาะจงมาเวลานี้
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังทีละประเด็น เริ่มจากเรื่องแรก เส้นทางบินปริศนาที่จงใจบินอ้อมประเทศไทย และเรื่องที่สองของในตู้สินค้าที่หลายคนคาดเดากันไปต่างๆ นานาครับ
มาเริ่มกันที่เหตุการณ์นี้เลยค่ะ
คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ย้ำนะครับว่าไม่กี่ชั่วโมง สถานการณ์ที่ควรจะนิ่ง กลับมีความเคลื่อนไหวแปลกๆเกิดขึ้นบนท้องฟ้าครับ มีรายงานพบเครื่องบินขนส่งสินค้าลำหนึ่ง บินมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ
เครื่องบินลำที่ว่านี้ระบุรุ่นชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นโมเดล Ilyushin ไอ แอล หกสิบสอง เอ็ม จี อาร์ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เลยครับ ข้อมูลระบุเป็น Flight อาร์ พี เอ สองสองเจ็ดห้า หรือในบางรายงานแจ้งเป็นรหัส อาร์ ดี เอ สองสองเจ็ดห้า ทะเบียนเครื่องคือ อี ดับเบิลยู สี่ห้าศูนย์ ที อาร์ ครับ จำทะเบียนนี้ไว้ให้ดีนะครับ อี ดับเบิลยู สี่ห้าศูนย์ ที อาร์
ซึ่งต้นทางของเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาจากที่ไหนไกลในแง่ของความสัมพันธ์ค่ะ เดินทางมาจากประเทศเบลารุส
ชัดเจนครับ เบลารุสเนี่ยทั่วโลกเขารู้กันดีว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของรัสเซียมากที่สุดประเทศหนึ่งเลยครับ เรียกได้ว่ารัสเซียขยับเบลารุสก็ขยับตาม ทีนี้เส้นทางการบินของเจ้าเครื่องบินลำนี้แหละครับที่เป็นประเด็นให้คนเขาพูดถึงกันครับ
เส้นทางบินมีความผิดปกติมากค่ะ
ปกติแล้วถ้าบินมาจากส่วนนั้นจะมาลงกัมพูชา เส้นทางที่สั้นและประหยัดน้ำมันที่สุด น่าจะต้องบินตัดผ่านน่านฟ้าไทย หรือเฉียดเข้ามาในน่านฟ้าบ้านเราบ้าง แต่รอบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ข้อมูลระบุว่าเครื่องบินลำนี้มีการแวะพักที่เมืองมอมบาซาประเทศเคนยาก่อนค่ะ
พักที่เคนยาแล้วบินต่อมายังกัมพูชา แต่แทนที่จะบินตัดตรงเข้ามา สิ่งที่นักจับตาการบินเขาเห็นคือ เครื่องบินลำนี้มีการจงใจบินอ้อม เพื่อหลีกเลี่ยงน่านฟ้าไทยครับ